สวัสดีครับวันนี้เรามีกล้วยนะครับนี่กล้วย ที่เขาถวายเจ้าที่นะครับก็เอามาให้อ๊อดหน่อยวันนี้ ไปปลดเจ้าที่มาดูครับ ดูคนหิวหน่อยนะครับดูอ๊อดหิวเปล่าอ๊อดฮะ หิวเหรอ หิวหรือเปล่าสุดรอ มีข้องวงมีข้องวง ให้รู้ว่าหิวแล้วครับหิวแล้วพ่อนะครับผมดู อันแน่อันแน่ดูเขาหิวนะ อยากกินแล้วนะครับมีฉี่ด้วย วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ น่าจะไม่หายแล้วนะฮะ ดูสถานการณ์แล้วก็ น่าจะไม่หยุดนะครับวันนี้ รู้แล้วอ๊อดแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งนะ ดูพายอ๊อดก่อนหน่อยนะครับทุกคน โอ้โหมีรู้เรื่องด้วยนะหิว หิวพ่อหิว นะครับดูครับบรรยากาศด้านหลังนะ โอ้ยวันนี้ ท้องฟ้านะครับแจ่มใสมากแป้นเราก็อยู่ข้างในนู่นนะ แป๊บหนึ่งอ๊อดแป๊บหนึ่งลูกไปเรามา กินกล้วยกันดีกว่าอ๊อด เอาดิเอา สวัสดีครับวันนี้ก็ ป้อนกล้วยให้อ๊อดหน่อยนะ นี่นะครับ แตกหมดเลย ก็ต้องบอกว่าฝนตกนะครับเราก็มาอยู่ในฝนตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับก็ยังไม่หยุดตกนะตกหนักด้วยนะ ไปดิ ตกหนักด้วยนะครับไม่หยุดตกเลยนะ ก็หิวข้าวครับผมหิวข้าวแล้ว ไม่หิวข้าวเช้าเลย เดี๋ยวเอามาใหม่ครับมีอีกนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอได้แป๊บนึงลูก นี่ฮะเราก็มีลูกใหญ่ด้วยนะ อันนี้เป็นกล้วยที่เราไป ขอเจ้าที่นะครับที่เขาถวายเจ้าที่มาไปดิ ดีๆนะ โอ้ยยังไม่ให้กินก็อย่ากินนะ อย่าโลภ เรามาป้อนกันทีละอันทีละอัน อ่ะ เบาๆอ่ะเบาๆอ่ะ โอ้เร็วมากนะครับดู โอ้ยวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับก็ ตัดหญ้าเสริมอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ละ หญ้าก็ตัดลำบากฝนตกนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับ ตัดมันไม่กินกันเลยครับ โอเคนะครับก็หมดแล้วนะ ที่เราเอามานะครับก็หมดแล้ว เก่งเหลือเกินออสเรา อ่ะนี่มีนิดนึง แป๊บนึงแป๊บนึงลูก มีนิดนึงนะครับก็เราไม่ได้เอาไม้แป้นนะไม้แป้นเราไม่ได้กินหรอก เพราะว่าไม้แป้นเราเมื่อวานเราให้ไม้แป้นเรากินออสไม่ได้กินวันนี้ให้ออสดีกว่านะครับ ก็ไม้แป้นเราโยนหญ้าให้แล้ว โอเคนะลองจะปอกนะครับสวยหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง นี่นะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับผมก็นี่ฮะหลบฝนนะครับอยู่กับออสนะครับผมหมดแล้วออสหมดแล้ว ก็อยู่กับออสนะครับช่วงนี้ก็อยู่ที่นี่เลยนะครับแล้วก็ กินข้าวที่นี่เลยผมไม่ได้กลับบ้านนะครับเพราะว่าเราต้องเฝ้าดูออสนะครับเพราะว่าโรงนี้อ่ะ ยังไม่ใช่ที่ถูกช้างนะครับถ้าเราไม่อยู่เฝ้าดูนะอาจจะ รื้อเข้าของแถวนี้ได้นะครับ เก้าอี้อะไรเงี้ยนะแล้วก็เสาไม้อะไรเงี้ย เพราะว่าไม่แข็งแรงนะครับเสาไม้อาจจะ คือมอดกินแล้วนะครับผม ปลวกครับ ปลวกกินนะฮะ ต้นเสาฮะ เสาไม่แข็งแรงนะฮะ อ๊อดตัวใหญ่ด้วยนะ เราต้องเฝ้านะฮะ นี่ฮะ ถ้าเราผูกตรงนี้เราต้องเฝ้าตลอดนะครับ ถ้าเราผูกที่อื่นเราไม่ตากฝนนะฮะ ไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่นี่ที่เดียวนะฮะ แต่ก็ต้องเฝ้านะฮะ แลกในการเฝ้าดูฮะ ครับ ข้าวอะไรเราก็ต้องมากินตรงนี้นะครับ เฝ้าดูอ๊อดนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ บายครับผม
โอ้โหครับ วันนี้ฝนหยุดไม่หยุดตกเลยนะครับ ดูพลายอ๊อดนะฮะ วันนี้ก็กินหญ้ากินกล้วยแล้วนะ โอ้นะครับ หลบฝนหน่อยนะครับ วันนี้ก็หลบฝนนะฮะ ดูหล่อเลยนะครับ ไม่ตากฝน อ๊อดก็ดูหน้าตาดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะ คือช้างได้อยู่ในโรงก็ดีครับผม ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ก็ดีครับ ก็อยากให้อ๊อดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เราไม่มีโรงให้เขาอยู่นะครับ ก็เป็นความจำเป็นนะครับ พอเราอยู่ในโรงจริงๆ เขาก็ทำร้ายโรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้นะ อยู่กับเพื่อนๆก็ไม่ได้ครับ นี่ งบก็ไม่มีในการสร้างโรงนะครับ ก็เลยต้องอยู่ตากแดดตากฝนนะครับ ก็อยากให้อ๊อดอยู่ในโรงเหมือนกันนะครับ ควาญก็สบายดีนะครับ เวลาเก็บอึอะไรก็สบายดีมากนะครับ สบายนะครับ ช้างอยู่นอกโรงนะครับ ก็เล่นดินเล่นโคลนนะครับ การอาบน้ำต้องอาบน้ำดีๆทุกวันนะครับผม พอเล่นโคลนนะครับ เพราะว่าดินจะแฉะนะครับ ช้างอยู่ในโรงเขาไม่ได้เล่นโคลนนะครับ เพราะว่าไม่ได้โดนฝนอะไรอย่างเงี้ย เล่นฝุ่นนะครับ ฝุ่นนี่แค่เอาไม้กวาดปัดกวาดก็ออกแล้วนะครับ แต่เล่นโคลนเนี่ยเราต้องใช้น้ำฉีดแรงๆนะครับ ถึงจะออกนะครับผม ต้องไปขัดเนื้อขัดตัวนะฮะ ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะทำความสะอาดเนื้อตัวกันได้นะครับ ก็ชอบนะครับ ช้างที่อยู่ในโรงนะครับ ก็อยากให้อ๊อดอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อเราไม่มีโรงนะครับ ในความจำเป็นนะฮะ ก็ต้องผูกบนดอยอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เขาอยู่ในโรงนะครับ ก็อยากให้เขาอยู่นะครับ ช้างจะได้สุขภาพดีนะครับ ช้างก็มีความสุขนะครับ ไม่ต้องมาตากแดดตากฝนนะครับ นี่ฮะ ดูอ๊อดนะครับ มีความสุขนะครับ นี่ฮะ ช่วงอยู่ในโรงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้พาเจ้าอ๊อดนะครับ มาอยู่ในโรง แต่แป้นเราอยู่ด้านในนู้นนะครับ อ๊อดเราอยู่ตรงนี้นะ นี่ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ